กระทรวงวัฒนธรรมได้กำหนดนโยบายขับเคลื่อนการนำผ้าไทย ผ้าพื้นเมืองที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัว สามารถนำมาออกแบบตัดเย็บได้หลายรูปแบบ สวมใส่ให้ดูมีความทันสมัย ให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ได้ จึงได้ส่งเสริมภูมิปัญญาชาวบ้าน หรือภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้มีการสืบทอด สืบสาน อนุรักษ์ เผยแพร่ และจัดจำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน และรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนใช้ผ้าไหม ผ้าฝ้าย ผ้าพื้นเมือง สวมใส่ให้ทันสมัยในชีวิตประจำวัน และโอกาสต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงวัฒนธรรมได้ขับเคลื่อนโครงการภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากล เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการส่งเสริมเรื่องผ้าไทย และสิ่งทอท้องถิ่นที่เกือบสูญหายไป ให้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง พร้อมยกระดับผ้าไทยให้มีความโดดเด่นและมีชื่อเสียงในเวทีโลก เพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ และนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น จังหวัดอ่างทอง ได้ดำเนินการจัดการประชุมคณะกรรมการค้นหาลายผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดอ่างทอง เพื่อจัดทำหนังสือภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากล เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดลายผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดอ่างทองขึ้น คือ ลายรวงทอง ที่เป็นการนำอัตลักษณ์ความเป็นจังหวัดอ่างทอง นำมาประยุกต์ให้เกิดเป็นลวดลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัด แบบลายผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดอ่างทอง ลายรวงทอง จังหวัดอ่างทองได้นำอัตลักษณ์ของวิถีชีวิตริมแม่น้ำเจ้าพระยา และการอยู่ร่วมกันของชาติพันธุ์ที่แตกต่าง ความเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำ และวิถีวัฒนธรรมที่ดีงามของจังหวัดอ่างทอง มากำหนดเป็นลวดลายผ้าประจำจังหวัดอ่างทอง ซึ่งมีความหมายดังนี้ ลายนกกระจิบ หรือลายตะลุ่ม หรือลายโคมห้า มีลักษณะคล้ายดวงอาทิตย์หรือโคมไฟเรียงสับหว่างกัน หมายถึงดวงอาทิตย์หรือโคมไฟที่ส่องสว่างสู่ความรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์ความเพิ่มพูนของผลผลิต ตลอดจนการอยู่ดีกินดีของชาวจังหวัดอ่างทอง ลายรวงข้าวอ่างทอง มีลักษณะเป็นอ่างน้ำที่มีต้นข้าวงอกเงยขึ้นมา หมายถึงวิถีชีวิตชาวนา เมืองแห่งเกษตรกรรม เมืองอู่ข้าวอู่น้ำของภูมิภาคนี้ ลายรวงข้าวร้อยเรียงผูกพัน มีลักษณะเป็นรวงข้าวสองรวงร้อยเรียงผูกกัน หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ การเป็นเมืองแห่งเกษตร เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำ และสื่อถึงความรักความสามัคคีของคนจังหวัดอ่างทองที่ร้อยเรียงผูกพันกัน ลายต้นสน มีลักษณะเป็นต้นสนเรียงต่อกัน อันเป็นลวดลายอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์ที่แตกต่างกัน คือ ชาวลาวเวียง ที่อาศัยอยู่ร่วมกันในจังหวัดอ่างทองอย่างสันติสุข แสดงให้เห็นถึงความร่มเย็นของจังหวัดอ่างทองที่มีผู้คนอยู่อาศัยร่วมกัน ลายกลอง มีลักษณะเป็นรูปกลองยาวเรียงต่อกันไป ซึ่งจังหวัดอ่างทองมีหมู่บ้านทำกลองที่มีชื่อเสียงระดับโลก คือ หมู่บ้านทำกลองเอกราช ตำบลเอกราช อำเภอป่าโมก และกลองยาวก็เป็นผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของจังหวัดอ่างทอง ที่สอดคล้องกับวิถีวัฒนธรรม ศิลปะการแสดงพื้นบ้านกลองยาว ที่ยังคงอนุรักษ์และสืบสานกันมาอย่างต่อเนื่อง ความหมายของสีหลักที่ใช้ สีพื้น คือสีน้ำเงิน มีความหมายถึงสีของแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำน้อย ที่เป็นแม่น้ำสายสำคัญของจังหวัดอ่างทอง ที่ไหลผ่านกลางเมืองอ่างทอง หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตคนจังหวัดอ่างทอง จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ด้วยการย้อมสี ย้อมด้วยสีเคมี สีน้ำเงินไพริน สีของลาย คือสีเหลืองทอง เปรียบเหมือนความรุ่งเรือง ความเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำ มีความอุดมสมบูรณ์ของเกษตรกรรม สามารถเพาะปลูกข้าวได้ตลอดทั้งปี ด้วยกระบวนการย้อมสีด้วยสีเคมี สีเหลืองทองสุก ได้มีการดำเนินการอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้น สิบ วัน ณ ชุมชนคุณธรรมบ้านดอนบ่อ ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง โดยมีกลุ่มอาชีพทอผ้ามัดหมี่บ้านดอนบ่อ อำเภอแสวงหา กลุ่มทอผ้าบางเสด็จ อำเภอป่าโมก กลุ่มทอผ้าบ้านบางเสด็จ อำเภอป่าโมก กลุ่มทอผ้าตำบลเทวราช อำเภอไชโย กลุ่มทอผ้าบ้านลาว อำเภอไชโย และกลุ่มทอผ้ามัดหมี่หน้าวัดโบสถ์ อำเภอสามโก้ คณะวิทยากรได้รับความอนุเคราะห์จากจังหวัดสุรินทร์ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ และกลุ่มอาชีพทอผ้าไหมบ้านเขา ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ และมีการขยายผลเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอ่างทองจัดให้มีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการพิมพ์ลายผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดอ่างทอง ลายรวงทอง ตามโครงการอัตลักษณ์ภูษาศิลป์จากท้องถิ่นเมืองอ่างทอง สืบสานพระปณิธาน เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ศาลาการเปรียญวัดอ้อย ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น ปลูกจิตสำนึกให้เด็ก เยาวชน และประชาชนในท้องถิ่น เกิดความตระหนัก และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู สืบสานภูมิปัญญา ให้คุณค่าความหลากหลายทางวัฒนธรรม ทางวิถีชีวิต ค่านิยมที่ดีงาม และภูมิใจในความเป็นไทย ตลอดจนการสร้างสรรค์ผลงาน การออกแบบ และพัฒนาลายผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดอ่างทอง ให้มีรูปแบบการผลิตที่ร่วมสมัย โดยสนับสนุนภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างกลมกลืน รวมทั้งเป็นการสร้างการรับรู้ผ้าลายอัตลักษณ์ของจังหวัดอ่างทอง หรือลายรวงทอง ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง